เพียงก้อนเดียวเนี่ย หายเลย โอ้สมาบอกไก่ความขิดแท้เนาะอ๋อมันก็ตายแล้วของกินพระราชาจะไปหามาแต่ไส เพิ่นนี่ฟังจ้ะ ฟังพอบอกกับหมอ พอหมอหนีแล้วบอก พ่อ บางทีฉันจะบอกผัวของฉันไปหามาให้นะ ผัวฉันคงจะไม่ขัดข้องเขารักฉันมากโอ้ยกูจะหักดิว่าฉัน แม่ก็ว่าจะเว่าให้ให้ลูกหลายหลังเถื่อบุญมันมีว่าฉัน เอเล่ทองปูมหลวงอุ่มบาทโหมหังหายบุญเจ้าหากสิมีได้ว่าฉัน ในที่สุดพ่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองดูนะลูกนะ เผื่อว่าบุญพ่อยังมีไม่ตายง่ายหนูจะลองนะพ่ออย่าให้มันถึงเวลากลางคืนก่อน พอนึกขึ้นก็ก้องแก้งไปโหลดต้นใต้หอมใหม่ ไปรีทา ทั้งพุ่นว่าหันดนกับมาโหลด มาฮอดก็ โรแมนติกกันโหลดตรงนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ถามกันว่า พี่ พ่อฉันป่วยมาก ฉันอยากจะได้ข้าวมธุปายาสของพระราชาเสวยสักก้อนหนึ่ง มาเป็นยาให้แก่พ่อแล้วจะหาย พี่พอจะมีช่องทางหาได้ไหม ผู้ที่เป็นผัวลับนี่ก็บอกว่าจะไปยากเย็นอะไร นอกจากเดือนจากดาวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างใต้ฟ้าเนี่ยถ้าเธอปรารถนาฉันจะหามาให้ ฉันจะเอามาให้สามก้อนเลยไม่ต้องเอาก้อนเดียว ก็ไปเล่าให้พ่อฟังตอนเช้า พ่อก็เทิงจากหัวเทิงสมเพชจักว่าสิแมนความมั่นอีดีกับบ่จักว่าซั่น ในที่สุด ในวันรุ่งขึ้นตอนกลางคืนนั้นนางก็ออกไปรับออกไปหา ผัวของนางก็เอาข้าวมธุปายาสมาสามห่อ วางแผนได้บัดเนี่ย ก็บอกว่าเธออย่าให้พ่อของเราเนี่ยกินหมดทั้งสามนะให้กินห่อเดียวเป็นยาให้กินวันละห่อละห่อนะข้าววันนี้ถ้ากินถึงวันละสามห่อนี่ตายเลยนะ วางแผน ทางนั้นก็ตกลงก็ไปบอกเอาไปให้พ่อสว่างได้แล้วพ่อข้าวมธุปายาสสามก้อนเลยไม่ใช่ก้อนเดียวพ่อกินวันละก้อนนะ หมอเขาบอกว่าเพียงกินก้อนเดียวคำเดียวก็หาย แต่นี้ได้สาม แฟนหนูเขากลัวจะไม่หายเขาเทคโอเวอร์มาอีกสองว่าจังซั่น โอ้คือสิดีเถอะลูกเขยดีว่าซั่นมันเนียนควบมันอีดีตัวนี่ว่าซั่น ในที่สุดก็ให้พ่อกินก้อนเดียวนะ อีกสองก้อนนี่เอาไว้วันหลังถ้าอาการยังไม่หายค่อยกินอีก ในที่สุด คนนี้ก็กินกินแล้วก็หายจริงๆก็เหลืออีกสองก้อนพระราชากลับไปถึงตอนเช้า ทำท่าโวยวาย อาหารเครื่องเสวยที่อร่อยอร่อยที่โปรดที่สุดมันหายไป ประกาศด่วนเลยเกิดภาวะฉุกเฉินปิดทั้งบ้านทั้งเมืองเคอร์ฟิวคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าส่งทหารตรวจทุกบ้าน ถ้าไปเห็นข้าวมธุปายาส ก้อนหนึ่งก็เดียวก้อนเดียวก็ตามอยู่บ้านไหนแล้วจับลากคอมันมา ประหารชีวิต ต้องเอามาให้ฉันประหารชีวิต ทหารประกาศเลยโอ้ยเบิดบ้านเบิดเมืองบ้าน ปิดคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าส่งทหารตรวจ ชุดเฉพาะกิจจู่โจมขึ้นบ้านโน้นลงบ้านนี้ ออกนอกบ้านไปเห็นสองก้อนอยู่บ้านของคนทุกข์ ไปเห็นนางนั้นโผล่ขึ้นมาว้ายตกใจว่ามันผีเพจมาหลอกให้มันเว้นผ่าน ขี้ไล่ก็จะเป็นขี้ไล่โพด จะจับคนป่วยซึ่งหายใหม่ๆจะเอาไปฆ่านี่อาหารของพระราชา และท่านไปเอามาอย่างไรใครไปขโมย ก็บอกว่าอันนี้ ลูกสาวฉันเอามาให้ฉันไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนฉันเป็นไข้ไหนลูกสาวลุงอยู่ไหนอยู่ในบ้านนางเอ้ยเอามาหาเจ้าหานายที่โผล่ออกมาพวกนั้นเกือบโดนเฮือนแลน ว่ามันผีหลอกย่องก็เว้น ขี้ไล่หลาย นางนี่ก็บอกว่าข้าวมธุปายาสนี่นะ ผัวฉันเอามาให้ ไหนละผัวของท่าน พวกนี้ก็ทั้งถามทั้งทั้งหวาดหวาดหน่อย บอกผัวของฉันนี่ไม่มีกลางวัน เขาเป็นคนลึกลับมาในยามราตรีไม่รู้เขาอยู่โลกไหนวะอย่างนั้นโอ้ผัวเจ้าก็จะดีแท้วะฉัน ถ้าอย่างนั้นจับไปหมดทั้งครอบครัว จับไปหมดทั้งครอบครัว เอาไปทูลพระราชา พระราชาก็บอกว่าขังเขาไว้ก่อน เอาอย่างนี้ ถามดูว่าใครเป็นผัวของเขา เขาจะสามารถพิสูจน์ได้ไหม ถ้าเขาพิสูจน์ได้ก็อย่าเพิ่งฆ่าเขา พระราชาบอกแค่นี้เขาก็ไปถาม ถามนางว่าเธอจะพิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ได้ ทำอย่างไร ให้ฉันได้สัมผัสตัวเขาเท่านั้นน่ะฉันรู้ว่าคนไหนคือผัวฉัน ว่าเงี้ย เอาเลยสิทีเนี้ย ในที่สุดก็กั้นผ้าเอาไว้ กั้นผ้าเอาไว้ ให้ผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเดินผ่านมา เขาเห็นนี่เขาจะรู้ ทุกคนก็ให้ผ่านไปผ่านไปทั้งเมืองหมด ไม่มีผัวฉันสักคนเลยที่ผ่านมาเนี่ยท่าน พระราชาบอกว่าจับได้เรื่องยังหมดหรือยังผู้ชายในเมืองนี่ที่ว่าผัวของเขาหมดแล้ว ไม่เหลือเลยสักคนหรือผู้ชาย ขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเหลือคนเดียว เหลือใคร เหลือพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยผู้ชายคนเดียวที่ยังไม่ให้นางพิสูจน์เลยท่าน ถ้าอย่างนั้นเพื่อความเป็นธรรม พระมหากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ฉันก็เป็นผู้ชายต้องไปให้เธอสำรวจ เดินผ่านก็ไปเธอคว้าหมับนี่ผัวฉันว่าฉัน ทุกคนตะลึงไปหมดเลย เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เกินคาดคิดพระราชาสัมผัสแล้วก็บอกว่า จริงฉันยอมรับความจริงฉันก็ไม่รู้ว่าเธอแต่ฉันออกไปเที่ยวกลางคืนฉันเอาอาหารไปกินเนี่ย ฉันก็ได้เห็นเธอกลางคืน ในที่สุดก็ต้องเอามาเป็นอัครมเหสี อย่างสง่าผ่าเผย ผู้คนไม่มีความศรัทธาเลยกับราชินีนางใหม่ปาน บุ้ยป่านเทวดาอยู่กับผีกระสือบาดนะพระท่าน ไทบ้านเขาว่า เสร็จแล้วเป็นอย่างไร อยู่มา นางเมียหลวงที่เคยมีอยู่แล้วนะน้อยใจ เพราะพระราชานี่มีมีพระอัครมเหสีอยู่แล้ว ก็น้อยใจว่าทำไมต้องไปเอานางปีศาจคลุกฝุ่นนี้มา ถ้าจะเอา